วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 เดือนพฤศจิกายนก็ฟุตบอลยังเยอะอยู่นะเสาร์อาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยว 2 ทุ่มครับเจาะรายละเอียดเจาะเชิงลึกกันในไลฟ์นะฮะ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ดูเงินเซียนนะว่าใคร ไปทีมไหนเยอะเล่นทีมไหนเยอะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวแจ้งกันในไลฟ์ครับ ส่วน หน้างานวันนี้ครับ9ตัวมาลุยกันเลยครับ ตัวแรกครับเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลแจกเสื้อฟุตบอลด้วยในหมู่บ้านของเราก็ร่วมสนุกกันได้นะครับกติกาเหมือนเดิมนะ พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ก่อนแล้วแคปหน้าจอส่งให้กับทีมงานในลิงก์นะครับ ยืนยันเข้าร่วมกิจกรรมได้รับเสื้อนะ นิวคาสเซิลเหนือกว่าชั้นหนึ่งคู่นี้เป็นตัวเน้นเพราะฉะนั้นก็อยู่ในหมู่บ้านแน่นอนครับสำหรับตัวที่มองว่าทำกำไรได้นะเวโรนากับอินเตอร์คู่นี้ไม่น่ามีปัญหานะอินเตอร์น่าจะบุกไปถล่มได้นะครับ เตะช่วงเย็นบ้านเรา 18:30 น.นะบางคนก็ยังอาจจะยังไม่ออกสตาร์ทนะครับแต่ใครจะเริ่มจากตัวนี้ใส่อินเตอร์ก่อนเลยนะฮะ ก็ชนะได้ดูแล้ว3แต้มแน่ๆเพียงแต่ว่าจะยิงทะลุหรือไม่ครับเรทก็เปิดมารู้แล้วครับวัดใจผมว่าพอดี2เม็ดพอดีนะแรนกับสตาร์บุกแรนเหนือกว่า 0.25 มองในอีกแง่หนึ่งเหมือนเปิดผิดนะเพราะว่า จริงๆไม่ได้เปิดผิดแต่ว่าฟอร์มมันไม่มาแรนฟอร์มไม่มาแต่ว่าด้วย head to head ที่มันข่ม ก็เลยทำให้แรนเนี่ยต้องเหนือกว่าแต่ฟอร์มไม่ได้มีสิทธิ์คาบ้านได้เลยนะครับสตาร์บุกกำลังแรงเลยเกมรุกตอนนี้เกือบจะดีที่สุดในลีกเอิงละ โดยเฉพาะช่วง5นัดหลังสุดยิงกระจุยเลยนะ ก็เชียร์สตาร์บุกได้ครับ ส่วนอาราเบสกับเอสปันยอนอาราเบสเหนือกว่า 0.25 จัดให้ในหมู่บ้านนะเป็นตัวเน้นตัวที่2ประจำวันนี้ครับแล้วก็แมนซิตี้เหนือกว่าบอลมัด1ชั้นมันเป็นบอลแพ้ทางกันแล้วก็จริงๆแมนซิตี้ไม่ใช่ว่าแย่ไงคือพอเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไม่ได้ทีมมันดันสะดุดไปด้วยมันเลยเป็นปัญหาอยู่ 65% อย่างของ ประตูที่แมนซิตี้ยิงได้มาจากเออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียวอันนี้น่าเป็นห่วงเล็กน้อยแต่ถ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงได้ก็สบายนะดูแล้วบอลมันไม่ใช่บอลเหนียวนะก็ดูแล้วน่าจะโดนแล้วก็ที่ผ่านมานี่มักจะโดนแมนซิตี้ยิง 4 5 6 ลูกเป็นเรื่องปกติเลยเพราะนั้นขาดครับไอเชียร์แมนซิตี้ได้เลย วอฟบวกกับฮอฟเฟนไฮม์เรทมาเสมอกันดูจากเรทชัดเลยนะครับเจ้าบ้านไม่ได้คืออาจจะคาบ้านได้เลย ไม่มีภาษีเลยนะครับกับเรทเสมอแบบนี้แล้วฮอฟเฟนไฮม์ช่วงนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะรุกรับดูดีมากนะครับวอฟบวกกำลังเสียความมั่นใจแพ้มารัวๆในลีก4เกมติดแต่เพิ่งมาชนะในเกมล่าสุดแต่ว่า มันยังวัดอะไรไม่ได้ก็เลยมองว่าเกมนี้ไม่น่าจะรอดครับให้เชียร์ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ ปาม่ากับโบโลญญาทีมเยือนเหนือกว่า 0.25 ไม่เสมอก็ชนะครับโบโลญญายังน่ากัดฟันเชียร์โบโลญญาอยู่คุณภาพดีกว่าในทุกๆส่วนเลยปาม่าเป็นบอลฝืดฤดูกาลนี้คือเตะมาเนี่ยจะ10เกมแล้วเนี่ยยิงได้แค่ 3-4 ลูกแบบนี้นะครับ มันเลยชนะใครลำบากแล้ววันนี้เจอโบโลญญาด้วยโอ้โหไปกันใหญ่คือไม่เสมอก็แพ้มีอยู่แค่นี้ปาม่าให้เชียร์ทีมเยือน บาซ่าเหนือกว่าเอลเช่2ชั้นเสียวนิดหน่อยครับแต่มองว่าบาซ่าวันนี้น่าจะทำตัวเองแล้วสุดท้ายชนะไม่เกิน2ประตูครับ บอลเสียประตูทุกนัดบาร์เซโลนาตัวผู้เล่นดีแต่เจอใครเสียประตูหมด อ่อนกว่าเอลเช่ก็ยังยิงบาซ่าได้นะครับเพราะฉะนั้นมัน rate เนี่ยมันจะไม่แค่2ชั้นแล้วฮะที่บาซ่าจะต้องยิงให้แฟนบอลเฉพาะกิจได้เฮ ก็มองว่าไม่พ้นครับให้เชียร์ทีมเยือนเอลเช่แล้วก็คู่สุดท้ายมิลานกับโรม่าเจ้าบ้านเหนือกว่า 0.25 ใส่ทีมเยือนโรม่าก็เป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในรอบ8ปีนะของมาป่าโรมนะครับดูแล้วเกมนี้น่าจะบุกไปเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับ เอาละนี่คือทั้งหมด9คู่ประจำวันนี้ครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ